ผูกทีละอันผูกไว้มันผูกไว้ เอาเราผูกไว้ตามไปเลย
เอาถึงไหนแล้วลุงชัย
ตอนนี้กำลังหาฉากครับ
หาฉาก
ครับผม ตอนนี้กำลังหาแนวฉาก
อันนี้คือ
ถ้าแนวฉาก
อันนี้มัดอะไร
ไอ้นี่มัดไอ้ระยะครับ
อ๋อระยะ
ครับตอนนี้มันจะเป็นฉากครับหาฉาก เพราะงานใหญ่ๆอย่างนี้เราต้องหาฉาก3 4 5
อ๋อ
ครับ ถ้าเราเอาฉากเล็กหรือว่าฉากไอ้นี่มันจะไม่ค่อยมาตรฐานหรอกพี่
อืม
ลองจำมาอีกทีดิ คือ เราจะหาฉากที่3 4 5ครับ
อืม
ฉากใหญ่ พอมาตรงนี้ ถ้าตัวนี้ไม่นั่นก็ ไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ไอ้นี่มันหาฉากเล็กแล้วเราต้องหาฉากใหญ่อีกทีนึงว่ามันจะได้ นั่นไหมถ้ามันเพี้ยนมันก็ไปเลยลูกพี่เวลาเราขึ้นโค้งขึ้นอะไรมันก็เอียงไปเลยครับ
อ๋อ
ทำบ้านหลังใหญ่ๆเราก็ต้องใช้ฉากพวกนี้
ตัวผ่ากลางนี่คืออะไรครับ
ไหนครับ
นี่
ไอ้ตัวนี้คือเสา ศูนย์กลางเสาแต่ตอนนี้เรายังไม่ชัวร์เพราะว่าให้ผมเปิดฉากก่อน
อ๋อศูนย์กลางเสา
ถ้าเปิดฉากปุ๊บเราถึงจะไล่นะถึงจะชัวร์ว่า
อ๋อ ถ้าเปิดฉากเราก็จะตามเลยใช่ไหม
ใช่ครับเราก็จะไปตามตะปูที่ผมตีไว้ก็จะไล่ตะปูไปเลย
อ๋อ
เพราะว่าต้องดูก่อนว่ามันได้ฉากไหม
เราจะเปิด กับใครก่อน
นี่แหละกันนั่นเรานี่แหละ
เปิดกับเราเลย โอ้ ตายเลย ลุงชัยบอกเปิดฉากเลย
พอสังเกตนะเราเอาไหม ไปอีกนะเรา ขยับไปอีก ไปยัง ไปคุณป่านี่
นี่คือหลักการช่างที่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ไปพุ่นเลย จับที่ไม้ไว้นะ
อ๋อไปนี่
ครับ ครับตัวนี้มันจะเป็นฉากโดยอัตโนมัติที่ว่าฉากใหญ่
อ๋อ
เนี่ยคือถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้เป๊ะเลย
ครับ
ครับเนี่ยคือลักษณะตัวนี้จะเป็น3ตัวนี้จะเป็น4เราจะทะแยงใช่ครับเราจะทะแยงเป็น3 4 5ครับเขาก็จะลงจุดของเขาเพราะว่าตอนนี้เราเช็คฉากเล็กแล้วมัน เราเช็คฉากใหญ่ก็คือเป๊ะเป๊ะก็คือตัวนี้ไปได้เลย
อื
ครับ
ม
ผมก็จะไปได้เลยตัวนี้
ไปได้ตัวนี้
ครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คระยะศูนย์กลางเสา10 เมตร ไปทีนี้เราเริ่มเอาจริงแล้วนะ
ระยะศูนย์กลาง อ๋อ เอาตัวนี้ต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนี้เช็คได้แล้ว
ครับ
ก็จะเช็คเสาพวกนู้น
ใช่ครับ
ผมก็นึกว่าเช็คได้เลยเนี่ย
<laughs> เราควรไม่ได้ไม่ไปแต่ละนะเรา
มันมีสูตร
ไว้พูดละเอาตัวนี้นะเราเจ็บตัวนี้ เพราะตัวนี้มันต้อง ที่ศูนย์ จากตะปูตัวนี้10 เมตร
ดึงไปแล้วครับ00
เราดึงตัวนั้นไปน้ำแน่นเล็กตัวนั้น
เดี๋ยวเราจะเดินข้างนอกดีกว่า
ดึงไปเล็กตัวนั้นดึงไปหาเจ้าไหน ดึงไปชุดเลยก็ได้ ตัวนี้ จะได้ขุดง่ายๆแล้วเราขยับตัวนู้นออกอีกมาอีกสัก20 เซนไหม จะได้ขุดตัวนั้นง่ายหน่อย
ขยับ
เดี๋ยวก่อน ตัวนี้10 เมตร 10มันอยู่นี่ ผมขยับ30 เซนเดี๋ยวก่อนนะเราเดี๋ยวผมไปขยับให้ จะได้ออกจากห่างนั้นมาหน่อย จะได้ขุดง่ายๆ มา เรามาตัวนี้
โอ้ก็ใช้เวลาอย่างนี้ได้เนาะ ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
<laughs> ธรรมดาที่ไหนลูกพี่
ไม่ได้ขุดเลยเนาะ
<laughs> ถ้ามันไม่ได้ก็ <coughs> มันไม่ได้ก็ไปใหญ่เลยแล้วเวลาเราหานะครับ ขึ้นโครงเลยลูกพี่มันจะดูมันไปไม่เป็นเลยนะ ถ้ามันไม่ได้ของมันจริงๆอ่ะ มันไปไม่เป็นเลย
แนวตะปูนี่คืออะไรครับ
ไอ้นี่คือศูนย์กลางเสาครับ
อ๋อ
ครับ
ศูนย์กลางเสา
ครับ
คือได้ตัวเดียวแล้วก็คือไปเลยใช่ไหม
ไปเลยครับ ตัวนั้นมันเปิดฉากได้แล้วตัวนี้ก็วัดทีนี้มันก็ได้ของมันเลย
อ๋อ
เปิดฉากของมันไปเลย
เปิดฉากไปแล้ว
ครับ
แล้วก็วัดตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ผมนึกว่าวัดตอนแรกก็คือได้เลยได้เสาเลย
ไม่ครับไม่ได้เพราะเราไม่เปิดไอ้ตัวนี้มันแค่เป็นผังไง
อ๋อเป็นผังเฉยๆ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแนวผังเฉยๆครับ
อ๋อ นี่คือจุดศูนย์กลางเสา
ใช่ครับ
10 เมตร
ครับ ตัวนู้นมันจะใกล้ไปหน่อย ตัวนู้นมันออกไปนู่น ไม่เป็นไร
เอาล้อมาทางนี้
เรามาย้าย เอาย้ายตัวย้ายตัวนี้ก่อน ย้ายตัวนี้ไม่ได้ ต้องย้ายตัวนี้ที่จะ
อ๋อเป็นไรต้องย้ายป่ะ
ย้ายดิลูกพี่ตัวนั้นเราย้ายออกมาให้มันขยับออกมา ครับมันจะได้กว้างออกมาลูกพี่จะได้ทำง่าย
อ๋อ
ครับเราต้องย้ายตามกัน <coughs> ไม่ได้
อ๋อย้ายมาเท่าไหร่10
30ครับ นี่คุณนี่
นี่
ย้ายหลุดไม่อยากจะหลุด แหมแห้งเปล่าๆไปยังสีแล้วนะเรา เอา ครับพอ
อ่า
ไป
ได้เรียบร้อย
เราตรงนี้
ดึงอย่างนี้ไป
ไปนู่น ครับ
ประมาณนี้เลยครับ ตอนนี้เราได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ย
ไปครับ
เราได้อะไรมันแล้วตอนนี้
ศูนย์กลางครับ
อ๋อเราได้ศูนย์กลางเสาแล้ว
ครับ ตัวนี้ก็ติดอยู่แล้วนะเราเอ้ยตัวนี้ก็ได้ ฟังนี้ติดอยู่เลยนี่มั้งคือได้ง่ายกว่านะเราไปค่อย
เป็นไร
แล้วก็ย้ายตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้มันเราก็ย้ายได้ ไป เดี๋ยวมาจากนู้น ตัวนั้น เวลาเป็นตัวไหนที่ว่ามันพอขยับได้แล้วขยับมันจะได้ขุดง่าย
ตีตะปูนี่เสร็จจบทุกอันก็คือจบแล้ว
ใช่ครับก็ขึงเชือกแล้วก็ดิ่งลง เสา
อ๋อดิ่งลง
ครับ
แล้วก็ตอกหมุดไว้
ลงที่เสา ครับขุดไอ้ตอกไว้ให้ลูกพี่เห็น ถ้าตามนั่นจริงๆเขาต่อเข็มเขาก็จะมีสีสเปรย์มาพ่น
อ๋อ ครับ
ครับให้มองได้เห็นได้ชัด
ผมเคยไปขุดหลุมตอหม้อที่เขา ขึงเสาโทรศัพท์อยู่
ครับ
เออ
ก็จะตอกเป๊ก
ขุดหลุมอย่างใหญ่เลย
ครับ
อันนั้นน่ะ แล้วเขาก็ดิ่ง
ดิ่งไว้เลยครับ
ขุดลงไปลึกแล้วเขาก็ดิ่งอันนี้ลงไป
ใช่ครับ
จิ้มตรงกลาง
เหมือนกันครับ
อืม
ไม่แตกต่าง ไอ้ยิ่งหลุมโทรศัพท์เนี่ยมันยังนั่นดิแต่ตรงนี้มันถ้ามันเป็นโค้งครับเวลาเราขึ้นไปอ่ะเวลามันเอียงเวลามันเป๋มันไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
งานมันก็จะออกมาแบบโอ้โหอลานไปเลยนะลูกพี่
ครับ
แล้วยิ่งเป็นบ้านยิ่งโอ้ ไม่ได้ฉากไม่ได้แนวยิ่งลำบากเลยดิถ้าไม่ได้นั่น หนีกันไปเซนหนึ่งสองเซนยิ่งไกลยิ่งไปยิ่งไกลยิ่งไปเลย
มี FC คอมเมนต์มาว่าเราขุดลึกแค่1.50 เมตรมันจะรับ อยู่ไหม
ก็ ที่ตรงนี้มันเป็น หิน
ใช่
ลูกพี่ต้องบอกว่า
ผมเจาะดูแล้ว
ครับลูกพี่ต้องบอกว่ามันเป็นหิน
1.50 เมตร เจอหินลูกรังเลย
ครับลูกพี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหิน
ครับ
ถ้าบางที่อย่างแถวจันทบุรีเนี่ย เขาต่อเข็มบ้านตึกสองชั้นเนี่ย
ครับ
เขาจะต่อลงไปได้แค่เมตร 20เพราะว่าต่อลงไปอีกไม่ได้ เพราะมันเป็นหิน เพราะอะไรนะเรา
นู่นเยอะแยะเลย นี่แถวต้นมะพร้าวแถวเนี้ย
เพราะมันเป็นหินแล้วเราลองบอก FC เลยว่ามันลงไม่ได้เพราะหิน
ครับ ตอกเสาเข็มก็ลงไม่ลงเนาะ
ไม่ลงครับไม่ลง ถ้าเป็นส่วนมาก
มันเป็นหินมันเป็นแม่รังใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่
ใช่
ขนาดนี้เลย
ถ้า
ผมเจาะดูตรงนู้นแล้ว
ส่วนมากถ้าเป็นบ้านไอ้นั่นเขาจะทำเป็นฐานแผ่ เขาเรียกฐานแผ่ครับ
ฐานแพ
เพราะว่ามันไม่มีความสามารถที่เอาลงไปได้ เหมือนที่ประปาบ้านกวด
อืม
ครับ ก็ต้องทำฐานแผ่
อืม
มันต่อเข็มไม่ได้เลยตีไม่ได้เลยก็ฐานแผ่
ครับ ครับ
เมตร 50เมตร 50ก็แค่ขุดลงไปได้ประมาณ60เซนหรือ 70เซนเพราะหลังจากนั้นก็หิน
ครับ ครับ ครับ
ขุดไม่ได้เลยแยกก็ไม่มีความสามารถที่จะแยก
อ่า ครับ
เขาเคยเอาระเบิด ไอ้อะไรกัมมันไนไอ้นั่นน่ะ มาระเบิด แต่มันระเบิดไม่ได้
อันนี้ สมมติว่าเราขุดเจอหินปุ๊บ เราก็ต้องไปเลือกเสาที่มันไม่ยาวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเราไม่สามารถแยกมันออกอยู่แล้วเนาะ
ที่จะเจาะลงไปได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ไอเสาเข็มตัวเนี้ย
ไม่ได้ครับ เพราะว่าเราต้องไปเอาเข็ม ไม่เข็มเนี่ยเรายังสามารถตัดได้แต่แมคโครเราจะกดลงไปไม่ได้
กดไม่ได้
ใช่ครับ เพราะว่า ก็ตรงนี้ที่ลูกพี่ว่ามันเป็นหินใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผมก็ดูแล้วสภาพที่ว่าตามที่เคยทำมาแต่บ้านกวดเราเนี่ยบางที่เจอหินเนี่ย มันหินแบบมัน กดไม่ค่อยจะลงอ่ะ มันกดไม่ได้นะลูกพี่
อืม ครับ
ไป เขาเครียดจนถึง มันไปไม่ได้
เดี๋ยวจะลองขุดให้ลุงชัยดูสักหลุมหนึ่ง
ครับ ก็มันเป็นนั่นมัน ลงไม่ได้
ไม่สุดแน่นอนครับแถวนี้ เพราะข้างล่างเป็นหินแม่รัง ผมรู้ดีเพราะว่าผมขุดดินแถวนี้ <laughs> นู่นตรงเสาเข็มที่ผมวางน่ะ ตรงนั้นน่ะ ผมขุดเจาะไปประมาณ1.80 เมตรนั่นน่ะเจอแม่รังแล้ว ไม่ใช่ลูกรังนะครับแม่รังเลยนะครับนู่นน่ะ
เชือกน้อยมากครับ
โอเคครับก็ติดตามชมกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ รอชมว่า โรงจอดรถตรงนี้นะครับ กว้าง30เมตรนะครับแล้วก็ ไม่ใช่กว้าง10เมตรยาว30นะครับ แต่ละช่องนี้จะกว้าง10เมตร10เมตรเลยนะครับ ใช้เสาประมาณใช้เสาทั้งหมด8ต้นนะครับ8ต้น ก็ทำแค่นี้ก่อนครับถ้าเกิด ที่จอดไม่พอหรือว่ามีงบประมาณต่อเราก็จะ นู้นะครับจะต่อไปทางนู้นนี่นะครับเราก็ต่อไปเรื่อยครับเราทำเพื่อคือผม วางคิดไว้ หมดแล้ว ว่าต่อเติมไปได้นะครับ ที่เลือกมาทำตรงนี้ก็เพราะว่าแบบนี้เลยครับ คือเผื่ออนาคตข้างหน้า ที่ผมไม่ทำอยู่ใกล้ๆบ้าน ก็ไม่อยากอยู่ใกล้บ้านมันจะรบกวน น้องลุงชัย
ครับใช่ครับ
ถ้าทำอยู่ใกล้บ้านมันจะรบกวนบ้านเนาะ
ใช่รบกวน
ทางนี้ก็พอดีเลย ไกลพอดีครับนู่น พอดีแล้ว
แต่ตรงนี้มันเป็นที่สองแปลงที่ลูกพี่ซื้อแล้วมันก็อนาคตข้างหน้าเผื่อ
อืม
อย่างลูกพี่ว่าแหละ
ครับ
ไอ้นี่ถ้าเกิดเราไปได้เรา อาจจะลงหินลงอะไรไว้ ลงทรายไว้เยอะๆอะไรประมาณเนี้ย
นั่นแหละ
มันที่เรามันมีอยู่แล้วไง ต่อไปถ้าเกิดมันไอ้นั่นจริงก็ทำต่อไปจอดแมคโครเป็นแถว
อืม
ลูกพี่ว่านะ
นั่นแหละ อันนี้ได้แล้ว
ขึงตามตะปูคุณ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เจ้าขึง